สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะเล่นเกมบอลแดงสีนะครับ เรียบร้อยมาด่าน มาเลเวลที่70กันเลย ครับ โอ้ นี่แค่หนึ่งชีวิตเดียว ขอไปเล่นด่านบอสเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตลัดหน่อยนะครับ ขออนุญาตลัด ครับโอ้ ขอเริ่มใหม่ได้ไหม ขอเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวมันมืดไป นี่ขึ้นไปสูงๆนะครับปลอดภัยกว่า ต้องก็เอาต่ำๆเองนะครับ ไม่ปลอดภัย แต่ก็รีบๆลงมานะครับถ้าไม่งั้นเราขึ้นสูงเกินไปมันจะเผลอตกลงมาได้นะครับ ห้ามโดนทำนะครับ ต้องระวังโอ้ คราวนี้งานเข้า แล้ว มันจะมีอีกนะครับเนี่ยหู มือหนึ่งถือมือหนึ่งเล่นมันยากครับ ถ้ามีอะไรก็ส่งความคิดเห็นได้นะครับ มีคนส่งความคิดเห็นมาว่า อยากให้กีต้าร์เล่นเกม Roblox โอ้โหโหดร้ายมากแล้วเกม Roblox จะหาโหลดได้ยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้ นะครับ หมุน พี่ก็ไม่ได้อยากเริ่มใหม่นะครับแต่มันมีแค่หนึ่งชีวิต <coughs> ไม่สบายนะครับพี่ก็ยังไม่หายเลยอ่ะ พี่ก็กินยาอยู่นะครับ ตายแน่ โอ้ตายอ่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้ควีเนียมไม่ซื้อนะครับพี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่อ่ะ นะครับ เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปกู